इसकी भेड़ क्या असली का कितना गजब लग रहा है।
ยูทูบเบอร์อินเดียคนติดตามกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน คู่หูปู่บาบูนและเรอีน เดินทางท่องเที่ยวไทย ดินเนอร์บนเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยาครั้งแรกในไทย ชมวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร และการแกะสลักที่พัทยา แต่คลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดที่ปู่บาบูนและเรอีน พาคนดูไปชมเมืองไทยกับตลาดที่ห้างเทอร์มอมินอลทเวนตี้วันตื่นเต้นกับเครื่องบินที่นำมาตั้งใจกลางตลาด การย่างเนื้อจระเข้และเต้นรำไปกับดนตรีสด ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบอกอเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ เริ่มต้นคลิปด้วยปู่บาบูนและคู่หูของเขานั่งชงชาดื่มกันที่ห้องพัก เขาบอกว่าครั้งก่อนที่มาไทย เขาหาชาที่เขาต้องการดื่มไม่ได้ ครั้งนี้เขาจึงพกกาต้มน้ำและผงชามาเองจากอินเดียสร้างความสะดวกสบาย ไม่ต้องไปหาชาดื่มไกลๆ จากนั้นเขาสองคนจึงเดินทางไปห้างสรรพสินค้าที่อยู่ใกล้ๆที่พัก คือห้างเทอร์มอมินอลทเวนตี้วัน ด้วยรถโดยสาร เมื่อไปถึงห้างเทอร์มอมินอลทเวนตี้วัน คุณปู่บาบูนก็ตื่นเต้นกับการที่คนไทยนำเครื่องบินมาตั้งประดับตกแต่งตลาดและห้าง โดยสบถว่าพระเจ้าคนพวกนี้เอาเครื่องบินมาจอดที่นี่หรอ มันดูน่าอัศจรรย์มากส่วนคู่หูของเขาก็บอกว่าหาข้อมูลแล้วว่าสถานที่แห่งนี้มีการจัดเทศกาลอาหาร จะน่าตื่นเต้นขนาดไหนกับอาหารไทย เดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อไปถึงลานเครื่องบิน พวกเขาเดินดูสินค้าและอาหาร และเมื่อพบร้านแรกที่เป็นโดนัทสอดไส้ คู่หูเรอีนจึงถามราคาและบอกว่ามันหน้าตาเหมือนในหนังที่เขาดูมากๆ และเดินดูการทำโรตีใส่ไข่และกล้วย คุณปู่บาบูนบอกว่าที่นี่มีสินค้าและอาหารหลากหลายแต่ละอย่างน่ากินมาก
What is this? Roti. And what is inside? Egg. Banana egg.
เขาทั้งสองคนเดินดูตลาดโดยรอบ และไปเจอกับลูกขนุนมีน้ำ ปู่บาบูนถามด้วยความแปลกใจว่าลูกขนุนนี้คืออะไร เรอินจึงถามคนที่เข้ามาซื้อและได้คำตอบว่ามันคือผลทุเรียน และข้างๆนั่นคือขนุน ปู่บาบูนบอกว่านอกจากอาหารแล้วประเทศไทยยังมีผลไม้หลากหลายชนิดจริงๆ เมื่อเดินดูของสักพัก บาบูนก็บอกว่าฉันอยากทานอาหารท้องถิ่นไทย เรอีนจึงเดินเข้าไปซื้อปูอัดข้างๆมาชิมหนึ่งไม้ เมื่อทานคำแรก บอกว่าอร่อย เป็นเนื้อไม่เหมือนเนื้อ เหมือนกำลังกินอะไรที่ทำจากแป้ง รสชาติไม่เข้มข้นมาก หรือฉันควรพูดว่าฉันกำลังกินปลาบดอยู่นะบาบูนหรือที่เรากินเป็นเนื้อผสมระหว่างแป้งกับปลา แต่สรุปคืออร่อยมาก
ओह, बहुत बढ़िया। छोड़ के दो बाबू, मैं हाथ से खा ले।
เมื่อทานเสร็จเขาสองคนเดินไปสักพักก็พบกับร้านขายจระเข้ย่าง บาบูนจึงหันมาพูดว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นการปรุงและย่างเนื้อจระเข้กิน มันสุดยอดมาก จระเข้กินคน แต่ปัจจุบันมนุษย์กินจระเข้ซะแล้ว ปู่บาบูนบอกว่าฉันตกใจมากที่เห็นสิ่งนี้ จากนั้นบาบูนและเรอีนก็เดินไปเต้นหน้าเวทีอย่างสนุกสนาน ส่วนการล่องเรือและเที่ยวเมืองพัทยา ช่อง Common Man Show แยกไว้อีกสองคลิปค่ะ ชาวต่างชาติที่เข้ามาดูคลิปนี้มีความเห็นหลากหลาย บางก็ว่ามาไทยทั้งทีกินแค่นี้หรือไม่คุ้มค่ากับการเที่ยวไทยเอาซะเลย บางก็บอกว่าอยากเป็นคนแก่เหมือนปู่บาบูนที่ยังแข็งแรงและสนุกสนาน เริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แรกกล่าวว่าการอธิบายเนื้อปูอัดของเรอีนนั้นตรงประเด็นเป็นปูเทียมที่มักใช้เนื้อปลาราคาถูกและสารยึดเกาะถึงจะไม่ใช่ปูจริงแต่ก็มีรสชาติค่อนข้างดีและฮิตมาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่ามันดูเหมือนจระเข้แต่ไม่ใช่จระเข้คุณควรลองกิน คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าอุตส่าห์มาไทยทั้งทีคุณจะกินแค่ปูอัดแท่งเดียวจริงๆหรอคุณควรกินผัดไทยหรือผัดซีอิ๊วหรือไก่โหระพาหรือต้มยำก็ได้ที่มากกว่าปูอัด คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าน่าผิดหวังที่พวกคุณไม่ได้ลองอาหารของไทยเพื่อกระตุ้นให้เกิดการผจญภัยมากขึ้นเมื่อไปยังสถานที่แปลกใหม่เหล่านี้ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าช่องตระหนี่มากเกินไปหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเงินบาบูนหิวโหยแต่เขาไม่อยากรบกวนเรอีนต้องแบ่งปูอัดแท่งเดียวถ้าในซาอุดิอาระเบียบาบูนจะเป็นเหมือนคนขาดน้ำและกินเหมือนหนู คอมเมนต์ถัดไประบุว่าเห็นเรอีนและบาบูนชิวๆที่เมืองไทยก็ฟินแล้วบาบูนทำให้ฉันนึกถึงตัวเองเมื่ออายุหกสิบสามปี คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่าฉันชอบเนื้อจระเข้เนื้อของมันอยู่ระหว่างปลากับไก่และค่อนข้างเหนียวอร่อยอีกคอมเมนต์ระบุว่าประเทศไทยเป็นการรวมตัวของประเทศตะวันออกจริงๆชาวอินเดียญี่ปุ่นและยุโรปต่างรวมตัวกันอย่างสงบคอมเมนต์ถัดไประบุว่าฉันรู้สึกประหลาดใจที่ตลาดมีเนื้อจระเข้ขายคอมเมนต์ต่อไประบุว่าจะพาพวกเขาไปตลาดของกินทำไมในเมื่อไม่ได้รับอนุญาตให้กินอะไรเลยนอกจากนี้ทำไมพวกเขาถึงดูเหมือนอยู่บนพื้นห้องพักในโรงแรมทุกครั้งที่เดินทางพวกเขาไม่สามารถเข้าถึงเก้าอี้หรือโต๊ะหรืออย่างไรอีกคอมเมนต์กล่าวว่าฉันเคยกินเนื้อจระเข้ทอดจิ้มกับซอสและทำบาร์บีคิวก็อร่อยดี คอมเมนต์ถัดไประบุว่าพวกเขาชงชาบนพื้นห้อง ฉันพยายามให้ผู้สร้างช่องเปิดใจเกี่ยวกับการเดินทางเพื่อจ่ายเงินให้พวกเขาได้พักโรงแรมแบบตะวันตก และให้เรอีนกับบาบูนได้ใช้จ่ายเงินบ้าง เพราะประเทศไทยถือว่ามีราคาถูกมากแล้ว อีกคอมเมนต์กล่าวว่า Terminal Twenty-One เป็นหนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่สนุกที่สุดในประเทศไทย คอมเมนต์สุดท้ายระบุว่า เรอีนไม่ต้องกลัวของกิน แต่ในฐานะเพื่อนที่ไปเมืองไทยปีละครั้ง อย่ากินซูชินอกบ้าน เพราะตั้งไว้ในอุณหภูมิ เก้าสิบ องศา และชื้น ซูชินั่นอยู่บนถาดมาแล้วหนึ่งชั่วโมง เว้นแต่อยากใช้เวลาหลายชั่วโมงในห้องน้ำ เพื่อนๆล่ะคะ มีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ คอมเมนต์พูดคุยมาได้ใต้คลิปเลยนะคะ